สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊อรพาทำจะพาเพื่อนๆมาทำกรวยดอกไม้ธูปเทียนในวันไหว้ครูเหมือนเดิม วันนี้เป็นแบบที่สี่ แบบที่สี่นี้เราจะใช้ใบตองสองใบ นำมาซ้อนกัน ทำไมถึงต้องนำมาซ้อนกัน ก็เพราะว่า ใบตอง อาจจะมีขนาดที่สั้น เราต้องใช้ใบตองสองแผ่นเพื่อมาต่อกัน เรามาดูวิธีการทำเลย ใบแรกเราก็จะตัด ตัดส่วนที่แข็งของใบตองออกเหมือนเดิม ตัดออกทั้งสองใบเลย ถ้าเป็นกล้วยตานี ก็จะมีขนาด ใหญ่ แต่ของเราเราเป็นกล้วยธรรมดาสั้นหน่อย แต่เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตัดเสร็จแล้วพับเข้ามาเจ็ดเซนติเมตร อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ อยากได้กรวยขนาดเล็กหรือใหญ่สำหรับเจ๊ เจ๊ใช้ประมาณนี้จะพอดี เจ็ดเซนติเมตรพับเข้ามาเสร็จแล้วแล้วก็ นำแผ่นที่สองที่เราตัดเอาไว้ มาต่อกัน แผ่นที่สองแล้วก็ตัดออกเหมือนกัน ตัดส่วนที่แข็ง ของใบตองออกเหมือนกัน เราจะใช้สองใบมาต่อกัน ใบแรกเราจะพับ แต่ใบที่สองเราไม่ต้องพับ เราจะซ้อนกันไปด้านหลัง ซ้อน ลักษณะนี้ มาดูส่วนท้าย ใบตองใบที่สองก็จะยาวโผล่พ้นออกมาจากใบที่หนึ่งซึ่งให้เราง่ายต่อการม้วน ทีนี้เราก็จะทำการม้วน เหมือนเดิม กดเอาไว้ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดเอาไว้แล้วก็ม้วนไปเลย ม้วนเข้าไปจากซ้ายไปขวา เราต้องจับให้ดีๆเพราะว่าใบตองของเรามีสองใบ จะมีความหนา ก้นกรวย ต้องให้แหลม เสร็จแล้วพับจากด้านล่างขึ้นไปเพื่อเก็บรายละเอียด ส่วนเกิน เสร็จแล้วพับทบ เก็บรายละเอียด แบบนี้เหมาะสำหรับคนที่มีใบตองที่สั้นและไม่มีแม็ก ไม่มีอุปกรณ์เสริมไม่มีไม้กลัด เหมาะมาก หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ อย่าลืมกดติดตามเจ๊อรพาทำ ไม่ผิดหวังแน่นอนเจ๊จะพาเพื่อนๆสร้างรายได้ โดยการทำดอกไม้จันทร์ปักพวงหรีดได้ด้วยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชมค่ะ